ขวดน้ำหมดแล้วทิ้งไหนดีนะ ถังขยะ ทำไมมีหลายสีจัง ทิ้งทางไหนดี จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะ นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะทิ้งขยะอะไรน่ะ
เราจะทิ้งขวดน้ำ
แล้วเธอรู้ไหมว่าขวดน้ำต้องทิ้งในถังขยะสีไหน งั้นตามมานี่เราไปดูกันเลย สวัสดีค่ะน้องๆ จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้เนี่ยน้องๆ ก็คงเดาออกใช่ไหมล่ะคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน ใช่แล้วล่ะค่ะ เรื่องการแยกขยะนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปแยกขยะกันเนี่ย เรามาทำความรู้จักกับถังขยะแต่ละประเภทกันก่อนเลยดีกว่า ประเภทของถังขยะที่เรามักพบในชีวิตประจำวัน มีอยู่ 4 ประเภทและ 4 สีด้วยกัน ได้แก่ ถังขยะสีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง และถังขยะสีแดงค่ะ น้องๆ สงสัยกันไหมว่าถังขยะแต่ละสีมีความแตกต่างกันอย่างไร มาเริ่มกันที่ถังขยะสีแรกกันเลยค่ะ ถังขยะสีน้ำเงิน เป็นขยะประเภททั่วไป หรือขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ น้องๆ สามารถทิ้งถุงพลาสติก โฟม และกล่องนมลงไปในถังขยะสีน้ำเงินได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นถังขยะสีเขียว เป็นขยะประเภทมูลฝอยที่สามารถย่อยสลายได้ค่ะ น้องๆ สามารถทิ้งเศษผัก เศษผลไม้ กิ่งไม้ และใบไม้ลงไปในถังขยะสีเขียวได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นถังขยะสีเหลือง หรือถังขยะรีไซเคิลนั่นเองค่ะ เป็นขยะที่สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ หรือว่าแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ได้ค่ะ น้องๆ สามารถทิ้งขวดน้ำพลาสติก กระดาษ ขวดแก้ว ลงไปในถังขยะสีเหลืองได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถังขยะสีแดง เป็นขยะประเภทขยะอันตรายค่ะ ซึ่งขยะนี้นะคะอาจเป็นอันตรายต่อคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อมค่ะ ถังขยะสีแดงนะคะ ใช้สำหรับทิ้ง สารเคมี วัตถุอันตราย รวมไปถึงวัตถุที่สามารถระเบิดได้ด้วยค่ะ จากที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ น้องๆ คงทราบถึงสีของถังขยะและชนิดของถังขยะไปแล้วใช่ไหมล่ะคะ เรามาทบทวนความรู้กันสักหน่อยดีกว่า โดยพี่จะให้น้องๆ บอกชนิดของถังขยะ และบอกกับพี่ว่าขยะชนิดนี้ควรทิ้งในถังขยะสีไหน พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย น้องๆ รู้ไหมว่าภาพนี้คืออะไรเอ่ย เฉลยค่ะ ขวดน้ำนั่นเอง แล้วน้องๆ รู้ไหมว่า ขวดน้ำควรทิ้งในถังขยะสีไหน ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก เก่งมากค่ะ ขวดน้ำควรทิ้งในถังขยะสีเหลืองนั่นเองค่ะ น้องๆ รู้ไหมว่าภาพนี้คืออะไรเอ่ย เฉลยค่ะ ซองขนมนั่นเอง แล้วน้องๆ คิดว่าซองขนมควรทิ้งในถังขยะสีไหนคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ ซองขนมควรทิ้งในถังขยะสีน้ำเงินค่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ คือภาพของอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพของเศษอาหาร แล้วเศษอาหารเนี่ยควรทิ้งในถังขยะสีไหนนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ เศษอาหารควรทิ้งในถังขยะสีเขียวนั่นเองค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลย หลอดไฟนั่นเองค่ะ แล้วหลอดไฟเนี่ยควรทิ้งในถังขยะสีไหนนะ เก่งมากค่ะ หลอดไฟควรทิ้งในถังขยะสีแดงนั่นเองค่ะ ภาพสุดท้ายแล้วนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลย ภาพกล่องนมนั่นเองค่ะ แล้วน้องๆคิดว่ากล่องนมเนี่ยควรทิ้งในถังขยะสีไหนดีนะ เก่งมากค่ะ กล่องนมควรทิ้งในถังขยะสีน้ำเงินนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ตอบถูกกันไหมเอ่ยสำหรับวันนี้น้องๆ ก็คงทราบถึงประเภทของถังขยะแต่ละชนิดแล้วใช่ไหมล่ะคะ พี่หวังว่าน้องๆ จะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการคัดแยกขยะและทิ้งขยะให้ถูกประเภทนะคะสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย